สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ก็คลิปนี้นะครับแมกกาบี้ก็จะมาสวัสดีปีใหม่นะครับ 2568 นะครับผม ก็คืนนี้ก็เป็นคืนเขาดาวนะครับ 31 ธันวาคมนะครับพรุ่งนี้วันที่ 1 มกราคมนะครับ แต่ว่านับตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับ ทุกคน ใกล้ เวลาที่ จะมาถึงแล้วนะครับ ก็ ผมสำหรับผมนะครับ ก็คิดว่านะครับ วันขึ้นปีใหม่ของทุกๆปีนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็เป็น อีกหนึ่งวันที่พิเศษ นะครับ ที่ทุกคนรอคอนะครับ รอคอยนะครับแหมพูดผิด ลอยคอรอคอยเป็นคำที่ผวนกัน เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับ ไม่ใช่ลอยคอนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหมือนวันทั่วไป แต่มันพิเศษตรงที่ว่า มันเปลี่ยนพศใหม่ นะครับ เปลี่ยนเป็นปีใหม่ เขาถึง บอกว่า มันเป็นปีใหม่นะครับ แต่ก่อนประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปีใหม่ก็คือ วันสงกรานต์นะ 13 เมษายนนะครับ ถึงจะเป็นปีใหม่นะครับ แต่ว่า 1 มกราคมเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าปีใหม่สากลของโลก ทุกๆประเทศนะครับ วันที่ 1 มกราคมก็คือปีใหม่นะครับ ทุกคนนะครับ ก็ แมงกะบี้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ของแมงกะบี้นะครับ ที่ติดตาม รับชมนะครับ ในช่องของแมงกะบี้ทุกๆช่อง นะครับ ขอให้ F ทุกท่านนะครับ มีความสุขกันมากๆนะครับ ขอให้ FC ที่ รับชมรับฟังอยู่ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับร่ำรวยเงินทองกันนะครับ ไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ไม่มีโรคภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ปีใหม่ปีนี้นะครับแมงกะบี้ก็มีอะไรที่ ต้องพัฒนา นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นปีทองของผมหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่า เหมือนกำลังจะเริ่มขึ้น นะครับ ในการพัฒนา ในการทำคอนเทนต์ในการทำคลิปลงช่อง นะครับ เราต้องหา ตัวตนของตัวเองให้เจอ นะครับ ผมเชื่อว่า ผมน่าจะทำได้ นะครับ เพราะอะไรแมงกะบี้ถึงบอกว่าทำไมถึงต้องหาตัวตนของตัวเองให้เจอ เพราะว่า ถ้าเราหาตัวตนของตัวเองเจอเนี่ย บางครั้งเราไม่ต้องเหนื่อยหรือลำบากมาก บางครั้งเราต้องไปเดินทางไกลๆ เพื่อที่ไปเอากระแสหรือเหตุการณ์ พอเหตุการณ์นั้นจบ ก็ไม่มียอดแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ต้องมี เอกลักษณ์ของทางช่องที่ทำให้คนดูเนี่ย นะครับ ยังดูช่องของเรา สนับสนุนช่องของเรา ต้องมีวันนั้น นะครับ ผมคิดว่า ปี 2568 แมงกะบี้น่าจะได้เริ่มทำแล้วแหละ ค่อยๆทำ ตามที่เราเคยฝันเอาไว้ว่าเราอยากทำแบบนี้ นะครับ มีโอกาสแล้ว ต้องลอง นะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันขึ้นปีใหม่เนาะนะครับ ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยว นะครับ เราก็ต้อง เขาเรียกว่าพัฒนาแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็ที่บ้านเนี่ย ก็ทำความสะอาดอยู่แล้วนะทุกคนนะทำความสะอาดนะครับ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำคลิปอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้ผมอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมก็ทำ ธุระอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เพิ่งจะมาทำคลิปนะครับ ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ แต่ว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำงานเยอะกว่านะผมจะทำงานแล้วนะทุกคนนะก็คือว่า ถ้าเราไม่รีบเคลียร์บริเวณบ้านที่เราจะทำ ที่เราอยากจะทำเนี่ย ถ้าเราถ่ายคลิปทั้งวันอ่ะมันไม่ได้ทำ นะครับ ต้องขออภัย FC ด้วย บางครั้งอาจจะมีคลิปน้อยให้ FC ได้รับชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ก็จะมีไลฟ์สดเสริมให้เวลาการทำงาน ก็จะไลฟ์สดให้เห็นบ้าง นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ นี่แมงกะบี้ใส่เสื้อตัวใหม่นะครับทุกคน นี่ อันนี้เป็นเสื้อคาม นะครับ จากจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งแมงกะบี้สั่งซื้อ เอาไว้นะครับ ช่วงที่เงินออก นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่สวยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากจังหวัดสกลนคร แต่ว่าแมงกะบี้ต้องสั่งเลยนะ ต้องสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าผมสั่งซื้อทางร้านนะครับ แล้วก็ได้รับเสื้อมา ชุดนี้เนี่ยแมงกะบี้สั่งมา3สี ก็จะมีสีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย ดอกไม้เห็นไหมครับ ก็มีอีก2สีก็คือสีที่ผมชอบมากก็เป็นสีส้ม สีส้มแล้วก็มันก็จะมีคำว่าปัก มันจะมีปักด้วย นะครับ สกลนครนะครับ สกลนครระเบอร์นะครับ แล้วก็มันจะมีคำ ฮักแพงนะครับฮักแพงนะครับผม อีกสีหนึ่งเป็นสีขาวขาวข้างบนนะขาวข้างบนแล้วก็เขียนว่าสกลนครระเบอร์แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นแถบสีน้ำเงินแถบคาม นะครับ เดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็จะใส่ให้ FC ได้เห็นกัน น่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้โชว์ เขาเรียกว่าโชว์สีชมพูก่อน นะครับ นี่ โชว์สีชมพูให้ FC ดูก่อนนะครับ ก็นะครับ ปีหน้าก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับ ก็ยังไงแมงกะบี้ก็ได้ไปทำคอนเทนต์ที่ภาคอีสานอยู่แล้วนะครับ จังหวัดแรกที่ไปก็คือสกลนครนะ ก็ อย่างที่ผมบอกว่าผมจะไปทำคอนเทนต์รักต่างวัยที่จะลงในทางTikTok ซะส่วนใหญ่ นะครับ ถ้าเป็นทางช่อง YouTube เนี่ยก็จะ หาอย่างอื่นถ่ายไปด้วย นะครับ เพื่อเสริมคอนเทนต์ให้มันได้ แล้วก็ดูว่า คอนเทนต์อะไรที่มันสามารถทำยอดได้บ้างนะครับ ก็ต้องบอกกับ FC งี้เนาะนะครับ รักต่างวัยเนี่ยผมอาจจะถ่ายได้ ไม่ได้นานมาก ถ่ายเพื่อดันกระแสในทางช่อง TikTok นะครับ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆหากันไปนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมเองก็นะครับ ก็กำลังจะ ว่าจะปลูกดอกไม้นะทุกคนนะปลูกดอกไม้ให้มันเสร็จนะครับ ก็ต้องใช้เวลา สักพักหนึ่ง นะครับ ก็พยายามจะทำให้ที่บ้านเนี่ยน่าอยู่ เพราะว่า มันก็จะมีดอกไม้ให้ ชื่นชมได้เห็นความสวยงาม นะครับ ดอกไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับ ที่ทำให้ โลกใบนี้เนี่ย นะครับ มันดูแล้วแบบมันสดใส นะครับ ดูแล้วมันแบบ ทำให้แบบว่ามีสีสันเนาะนะครับ ดอกไม้คือชีวิตและก็สีสันนะครับผม ปีใหม่นะครับแมงกะบี้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ อยู่ที่บ้าน ก็ทำคลิปปกติ นะครับ ก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ น่าจะไปซื้อพวงมาลัยนะครับ ดอกไม้ นะครับ มาถวายที่ศาลพระภูมิ แล้วก็ ถวายที่ศาลปู่ตานะครับพรุ่งนี้ที่ตั้งใจ นะครับ ตอนแรกจะซื้อมาวันนี้ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ใช่ปีใหม่ นะครับ ก็คิดว่าโอเคเราไปซื้อวันพรุ่งนี้แล้วก็มา ถวายตอนเช้า นะครับ ถวายให้ตอนเช้านะครับ ทุกท่าน ก็โอเคเนาะนะครับผม สำหรับ นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ ผมเองก็มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด เขาดาว นะครับ แต่ว่าทางช่องแมงกะพรุนชาแนลเนี่ยก็เป็น เก็บชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวแมงกะบี้จะเอาช่องแมงกะบี้เนี่ยไลฟ์ข้ามปีนะครับไลฟ์ข้ามปีก็คือ ในคืนนี้นะครับ ที่จะเอาไลฟ์ข้ามปีก็คือไลฟ์จนถึงเช้านะครับ FC ก็สามารถเข้ามา สวัสดี ทักทายสวัสดีปีใหม่กันได้ในช่องได้เลยเนาะนะครับ ในระหว่างที่แมงกะบี้หลับอยู่ FC ก็สามารถส่งคอมเมนต์ นะครับ เข้ามาสวัสดีปีใหม่กันได้นะครับ ก็ เริ่มต้นใหม่นะครับทุกคนนะครับ สิ่งที่ ปีที่แล้วนะครับ เราผ่านเรื่องราวอะไรมา ถ้ามันไม่ดี เราก็ปรับปรุงแก้ไขในปีใหม่ สิ่งที่มันดีเราก็จะต่อยอดให้มันดีขึ้นไปอีก นะครับ ก็ ถ้ารวมๆภาพในปี 2567 ผมก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะครับ เจอเรื่องราวที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ ปีเนี้ย 2568 เนี่ยผมพยายามที่จะ เจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเรามีประสบการณ์แล้ว นะครับ เรามีประสบการณ์แล้ว เราก็จะ ไม่ย้อนกลับไปในจุดนั้นอีก เพราะเรารู้แล้วว่า จุดนั้นที่เราผ่านมานะมันไม่ดี เราเจอเรื่องราวอะไรมา เราถอยออกจากตรงนั้นมานะครับ พยายาม อย่าไป ซ้ำรอยเดิม นะครับ ก็คือเราก็มีประสบการณ์ นะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ เราก็ต้อง ดำรงชีวิตต่อไป ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับ แน่นอนครับทุกท่านนะครับ ก็ ต้องบอกว่านะครับ ผมก็ช่วงนี้ต้องใช้ความอดทน นะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะผมทำงานที่บ้านอยู่คนเดียวนะครับ คนคนเดียว นะครับ วันหนึ่งทำอะไรได้ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า เราได้ทำทุกวันและต่อเนื่อง ยังไงงานก็สำเร็จ นะครับ ถ้าเกิดว่า งานที่บ้านผมสำเร็จแล้วตามที่ผมบอก นะครับ ผมเองก็จะเดินทางไปถ่ายคอนเทนต์ ที่ต่างจังหวัด แล้วก็เริ่มต้นถ่ายคลิปที่จะหายอดวิวต่อ นะครับ เพื่อเลี้ยงชีพในอนาคตนะครับ แล้วก็หาเงินมาทำบ้าน แล้วก็ ในอนาคตก็อยากจะมีรถยนต์สักคันหนึ่ง นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ